ค่าวหงษ์หินนะครับ มาถึงบทที่ 12 ตอนที่ 11 แล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นแบบภาษาล้านนาเก๊าเหง้านะครับ ดั้งเดิมของเปิ้นนะครับ ค่าวหงษ์หินนั้นนะครับ เป็นค่าวจ๊อยนะครับ ที่เปิ้นเขียนไว้ตั้งสมัยโบราณแล้วนะครับ 200-300 ปี๋นะครับ ก่อนค่าวสี่บทจะเกิดนะครับ เพราะนั้นก็จะเป็นแบบเบ้าโบราณนะครับ ที่เปิ้นมีไว้หื้อดูมาตลอดนะครับ ก็คือค่าวสามบาทนี่เองนะครับ ก็มีบาทแรกนี่ก็คือ ค่าวก้อมนะครับ ค่าวบาทก้อม ค่าวก้อมอย่างเนี้ยนะครับ จะว่ากันไปก็ที่เปิ้นเอาอู้เล่นอู้หัวอู้หยอกล้อกันในหมู่หนุ่มสาวนะครับ เมื่อที่ผ่านๆ มานะครับ สมัยปัจจุบันคงบ่พบนักแล้วนะครับ ค่าวแบบนี้นะครับ ที่จะมาอู้กันนะฮะ ค่าวบาทก้อมนะ ก็คือฉันทลักษณ์ของเปิ้นนะ จะมีท้ายนี่เปิ้นจะลงด้วยเสียงโทพิเศษนะครับ ถ้าเป็นเอกโทพิเศษจะดีที่สุดนะครับ แต่อันนี้บ่มีเอกก็ใจ๊ตัวอื่นได้นะครับ ก็สามัญองค์เจ้านะ บาทที่สองนี่ก็ท้ายนะครับ ท้ายจะมีสองตัวนะครับ เป็นบาทสลัดขึ้นนะครับ สลัดหางขึ้นก็เอกตรีจะดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าบ่มีก็เอาตัวอื่นได้นะครับ ตัวไม้เอกเนี่ยนะฮะ แต่ท้ายนี่จะต้องเป็นเสียงตรีนะครับ บาทที่สามก็คือบาทสลัดลงนะครับ บาทนี้จะมีเสียงสลัดลงมาสู่สามัญนะครับ บาทนี้ท้ายวรรคที่สามเนี่ยก็จะลงด้วยเสียงโทพิเศษเท่านั้นนะครับ เพื่อเน้นการจ๊อยแบบฉบับโบราณของเปิ้นนะครับ สองตัวสุดท้ายนี่นะครับ กำสุดท้ายก็คือเสียงสามัญนะครับ กำรองสุดท้ายก็จะมีอยู่สามเสียงนะฮะ ในค่าวหงษ์หินนี่นะครับ มีเสียงสามัญ เสียงจัตวา และก็เสียงตรีสั้นนะครับ ในค่าวสี่บทนั้นจะพบว่ามีอยู่สองเสียงเท่านั้นนะครับ ก็คือเสียงสามัญและเสียงจัตวาเท่านั้นนะครับ เปิ้นบ่เอาเสียงเอกหรือไม้เอกมาไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าจ๊อยแบบฉบับโบราณนั้นมันเอื้อนบ่ได้อะครับ บางคนนี่เปิ้นเสียงยาวๆ เนี่ยเปิ้นจะเอื้อนจากโทพิเศษนี่ลงมาหาสามัญเนี่ย บางครั้งนี่เปิ้นเอื้อนต่อยาวๆ ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นไม้เอกหรือเสียงเอกนี่มันจะเอื้อนบ่ได้นะครับ มันจะลงไปซื่อๆ เลยนะครับ มันบ่ม่วน เปิ้นก็เลยบ่เอาใส่นะครับ ลองเอามาฟังจ๊อยเลยนะครับ พราหมณะว่าอย่าตุ๊กขี จุ่งสวัสดีตังสี่องค์เจ้า เฮาเป๋นอินตาใจ้คนต้องเต้า ต๋ามในเมืองลุ่มนี้ ส่วนเจ้ากำมารได้ยินกล่าวจี๊ กับสามหน่อเนาจายาง ฮู้เป๋นเตพติ๊บ ก็ขาบหัตถา ส่วนอินตาก็หื้อปอนเจ้า หมู่สมยงกับองค์หน่อเนา ก็ขาบป่าตาต้านไท้ ไปหาโยนหงส์ตี้เอาซ่อนไว้ ปาหมู่เจ้าเตวี เหาะออกยกไปต๋ามวิถี ข้ามด่านดงลี้ไปต๋ามแห่งเต้า กั๋นไปฮอดเถิงอุทยานสองเฒ่า วิมาลาแม่ไท้ ก็ปาสามนางอันเป๋นสะใภ้ ไปฮอดหั้นลาหงส์ ตังสามผังกะ วิมานหอโขง เสด็จลาลงฮิมสวนแก่เฒ่า แล้วปานางตังสามหน่อเนา มาหามารดาแม่ไท้ แล้วนบบาตาว่าเป๋นสะใภ้ ต๋ามเหตุต้นผลความ